เธอได้รับข้อความเสียงจากคนรักไม่กี่นาทีก่อนเครื่องบินของเขาจะตก แต่นั่นไม่ใช่จุดจบ เพราะทุกปีในวันเดียวกันโทรศัพท์ของเธอจะดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมเสียงใหม่ที่ไม่เคยถูกบันทึกไว้ และความจริงที่ยิ่งฟังก็ยิ่งพรากเธอออกจากโลกนี้ทีละนิด อะไรที่เธอได้ยิน ใครกันแน่ที่ส่งเสียงมาจากอีกฟากหนึ่งของความตาย อย่ากดข้าม เพราะเสียงสุดท้ายอาจเป็นเสียงของคุณเอง ดูให้จบแล้วคุณจะไม่กล้ามองโทรศัพท์ของตัวเองในเวลาเดิมอีกเลย แสงไฟในห้องนั่งเล่นสลัวลงเมื่อเวลาใกล้เที่ยงคืน นาฬิกาติดผนังเดินอย่างเงียบงันแต่เข็มวินาทีกลับดังก้องในใจ เธอนั่งอยู่บนโซฟามือสั่นเล็กน้อยขณะที่จ้องหน้าจอโทรศัพท์ วันที่ 13 กรกฎาคมกลับมาอีกครั้ง หน้าจอมือถือแสดงเวลา 11:56 น. PM เธอรู้ว่าอีกไม่กี่นาทีมันจะดังขึ้น เสียงของเขาแม้เวลาจะผ่านไป5 ปีก็ยังชัดเจนในหัว ในวันสุดท้ายเขาพูดว่า ถ้าเครื่องลงไม่ถึงอย่าลืมฉันนะ น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความตื่นกลัว มีเสียงคนกรีดร้องอยู่เบื้องหลัง เสียงสัญญาณเตือนในห้องนักบินแทรกเข้ามาเป็นระยะ และทุกปีเสียงเหล่านั้นก็จะกลับมาอีก 11:59 น. PM เธอลุกขึ้นเดินไปหยุดตรงหน้าต่าง ข้างนอกมืดสนิทมีเพียงแสงจากเสาไฟริมถนนส่องลอดเข้ามา ลมเย็นพัดผ้าม่านเบาๆสัมผัสแก้มของเธอ กลิ่นฝนบนดินลอยเข้ามาในห้องเหมือนวันนั้นไม่มีผิด 12 นาฬิกา AM เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เธอหลับตาสูดลมหายใจลึกมือสั่นไหวขณะยกโทรศัพท์ขึ้นดู หมายเลขที่ไม่รู้จักปรากฏขึ้นบนหน้าจอ แต่เธอรู้ดีว่าคือใคร นิ้วแตะปุ่มฟังข้อความเสียง เงียบ ก่อนจะมีเสียงลมหายใจหนักๆดังขึ้น แล้วเสียงของเขาชัดเจนกว่าทุกครั้ง เขากำลังมองเธออยู่ เธอชะงัก เสียงนั้นไม่ได้เหมือนเสียงเดิมอีกต่อไป มันแหบพร่าและมีเสียงซ้อนคล้ายเสียงใครอีกคนพูดประโยคเดียวกัน เขากำลังมองเธออยู่ เธอหันขวับไปมองรอบห้อง ไม่มีใคร ไม่มีอะไรขยับ แต่เธอรู้สึกได้สายตาที่จ้องจากมุมมืด เสียงในข้อความยังไม่จบ เขาไม่เคยไปไหน เขาอยู่ในบ้านตั้งแต่วันนั้น เสียงคล้ายเสียงกระซิบดังใกล้หู ทั้งที่โทรศัพท์ยังอยู่ในมือ เธอปล่อยเครื่องตกลงพื้น เสียงข้อความยังเล่นต่อเอง เปิดประตูห้องใต้บันไดแล้วเธอจะเข้าใจทั้งหมด หัวใจเธอเต้นแรง ห้องใต้บันไดถูกล็อกมาตลอด5 ปี แม่ของเธอเคยห้ามไม่ให้เปิดไม่ว่าเมื่อไหร่ แต่คืนนี้ประโยคนั้นทำให้เธอก้าวไปหา เธอเดินผ่านทางเดินแคบยาว ทุกก้าวที่เดินเสียงพื้นไม้ดังอิดอาด เธอหยุดหน้าประตูไม้สีเข้ม มีรอยขีดข่วนตรงขอบประตู มือของเธอสั่นระหว่างไขกุญแจ เสียงกลไกเปิดดังคลิก กลิ่นอับเก่าและเหม็นชื้นพวยพุ่งออกมาทันที เธอค่อยๆเปิดประตู ภายในมืดสนิท เธอหยิบไฟฉายจากโทรศัพท์ ส่องเข้าไปข้างใน แล้วเธอก็หยุดนิ่งทันที เธอส่องไฟเข้าไปในห้องใต้บันได ฝุ่นฟุ้งกระจายเมื่อแสงตัดผ่านความมืด ผนังภายในห้องเต็มไปด้วยคราบสีน้ำตาลคล้ำ เหมือนคราบสนิมหรือเลือดที่แห้งกรังมานาน พื้นไม้ส่งเสียงร้องเมื่อเธอก้าวเท้าเข้าไป อากาศภายในเย็นเยียบจนรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออก กลิ่นเน่ากัดจมูก คล้ายซากบางอย่างถูกรัดแน่นอยู่ในที่แคบนี้ ตรงมุมห้อง เธอเห็นกล่องเหล็กใบหนึ่ง มีสนิมเกาะหนาแน่น ด้านบนกล่องวางกรอบรูปที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เธอค่อยๆหยิบมันขึ้นมา กรอบไม้ผุพังแต่ภาพถ่ายยังชัด เป็นภาพของเขาคู่หมั้นของเธอ ยืนข้างชายอีกคนที่เธอไม่รู้จัก ข้างหลังพวกเขาคือสนามบิน มีเครื่องบินจอดอยู่ลิบ ฮ่าฮ่าแสงแดดในภาพดูอบอุ่นแต่ในตาของเขากลับดูว่างเปล่า ด้านหลังภาพมีข้อความเขียนด้วยปากกาหมึกดำ ถ้าเธอได้อ่านมันสายไปแล้ว ลายมือนั้นคือของเขาแน่นอน เธอเปิดกล่องเหล็กด้วยมือที่สั่นไหว ภายในเต็มไปด้วยเทปเสียงเก่า แต่ละม้วนเขียนวันที่ เป็นวันที่ 13 กรกฎาคมต่อเนื่องกันมา 5 ปี เธอหยิบม้วนเทปแรกขึ้นมา เอามันไปวางในเครื่องเล่นเทปเล็กๆที่อยู่ในมุมห้อง กดปุ่มเล่น เสียงเปิดเทปดังฉึก จากนั้นก็มีเสียงฝีเท้าวิ่ง เสียงหอบหายใจ แล้วเขาก็พูดขึ้น ฉันไม่รู้ว่านี่คือฝันหรือความจริง แต่หลังจากเครื่องตกฉันยังอยู่ ไม่ใช่ที่ที่ควรอยู่ เธอกลืนน้ำลาย ใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด เขาหมายความว่าอย่างไรยังอยู่ เสียงในเทปเงียบไปชั่วขณะ ก่อนจะพูดต่อ มีบางอย่างพาฉันกลับมา ทุกปี แต่ฉันไม่ใช่ฉันอีกแล้ว เธอยกมือขึ้นปิดปาก น้ำตาคลอเบ้า เสียงของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและทรมาน มันบอกว่าถ้าเธอยังจำฉันอยู่ฉันจะไม่มีวันไปไหน เธอต้องลืมฉัน ลืมทุกอย่าง เทปหยุด เสียงกลไกดีดตัวกลับ เธอยืนตัวแข็งนิ่ง ขณะที่รู้สึกว่ามีบางอย่างเคลื่อนไหวข้างหลัง เธอหันกลับไปทันที แต่ไม่มีใคร เพียงแค่ผ้าม่านขยับเล็กน้อยตามแรงลม เธอหยิบเทปม้วนที่สอง วางลงบนเครื่องเล่น กดเล่น เสียงเริ่มต้นด้วยเสียงฝนกระหน่ำ เขาพูดขึ้นในทันที ฉันเห็นบ้านของเธอจากที่ไกลๆ ทุกปีฉันเดินกลับมาแบบเดิมเส้นทางเดิม เสียงฝนในเทปดังขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าจนเธอไม่แน่ใจว่ามันมาจากเทปหรือจากหลังหน้าต่างของบ้าน เสียงเขาพูดต่อ เธอจำกลิ่นน้ำหอมที่เธอใช้วันสุดท้ายได้ไหม มันยังอยู่ในผ้าห่มบนเตียงเธอ ฉันเห็นมันเมื่อคืนก่อน เธอก้าวถอยหลัง โทรศัพท์ในมือสั่นไหว เสียงในเทปพูดต่อเบา ฮ่าฮ่า อย่าหันกลับไปมองตอนนี้ เขายืนอยู่ข้างหลังเธอ เสียงหยุดลงทันที กล่องเทปดีดตัวเปิด เธอไม่กล้าหันกลับไป เหงื่อไหลซึมตามแผ่นหลังทั้งที่อากาศเย็นเฉียบ มือของเธอกำโทรศัพท์แน่น นิ้วเธอแตะหน้าจอ หน้าจอแสดงการโทรเข้าอีกครั้ง 12:04 น. AM สายจากหมายเลขเดิม เธอไม่กดรับ แต่มันเล่นเสียงอัตโนมัติ เสียงจากโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง เทปสุดท้ายอยู่ใต้พื้นไม้ ฟังมันแล้วเธอจะเข้าใจว่าใครรอดจากเครื่องบินลำนั้น แสงไฟในห้องกระพริบ ก่อนจะดับวูบ เธอก้มลง ใช้มือเคาะพื้นไม้ จนพบแผ่นที่เสียงกลวง เธอค่อยๆงัดแผ่นไม้ออก พบกล่องเหล็กอีกใบซ่อนอยู่ลึกลงไป กล่องนี้ใหม่กว่าไม่มีสนิม เธอเปิดออก มีเทปเพียงม้วนเดียว ไม่มีวันเดือนปีเขียนไว้ เธอวางมันลงในเครื่องเล่น กดปุ่ม เสียงเริ่มต้นด้วยความเงียบ แล้วเสียงของเขาก็ดังขึ้นอีกครั้ง ถ้าเธอฟังม้วนนี้แปลว่าเธอไม่ลืมฉัน มันคือความผิดของเธอ เสียงเขาเริ่มเปลี่ยนไป ต่ำลงหนักขึ้น ฉันพยายามส่งสัญญาณมาเตือนเธอทุกปี แต่เธอกลับเปิดประตูให้ฉันเข้ามาเอง ตอนนี้มันสายไปแล้ว เธอยืนแข็งอยู่กับที่ เสียงในเทปพูดต่อ เพราะฉันไม่ใช่เขาอีกแล้ว แล้วเธอก็ไม่ใช่เธออีกต่อไป แล้วเสียงในเทปก็หยุดลง เงียบสนิท เธอหันกลับไปมองห้องที่มืดสนิท แล้วบางอย่างก็เคลื่อนไหวจากเงามืดด้านหลัง บางอย่างเคลื่อนไหวจากเงามืดด้านหลัง เธอหันขวับกลับไปทันที ปลายตาเธอเห็นเงาสีดำพาดผ่านกำแพง เหมือนเงาของผู้ชายสูงผอมแขนยาวผิดธรรมชาติ เธอก้าวถอยหลังชนกับเครื่องเล่นเทป หัวใจเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ เสียงเครื่องเล่นเทปดีดกลับเองอีกครั้ง แม้ว่าเธอจะไม่ได้กดอะไรเลย จากความเงียบ กลับมีเสียงกระซิบเบาๆดังจากมุมห้อง เธอจำฉันไม่ได้แล้วจริงๆใช่ไหม แต่ฉันจำทุกอย่างเกี่ยวกับเธอได้หมด เสียงนั้นไม่ใช่แค่เสียงในเทป แต่มันดังก้องอยู่ภายในห้อง ใกล้เสียจนเธอรู้สึกเหมือนลมหายใจของใครบางคนกระทบต้นคอ เธอวิ่ง พุ่งออกจากห้องใต้บันไดฝ่าเงามืดที่แผ่ขยายไปทั่วบ้าน ประตูหน้าบ้านอยู่แค่ไม่กี่ก้าว แต่เหมือนระยะทางนั้นยืดยาวอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทุกก้าวที่เธอก้าวเหมือนมีบางอย่างดึงเธอกลับ ผ้าม่านโบกสะบัด ภาพถ่ายบนผนังสั่นไหว หลอดไฟกระพริบอย่างบ้าคลั่ง เธอเอื้อมถึงลูกบิดประตู แต่เมื่อเปิดออก กลับไม่ใช่ถนนหน้าบ้าน แต่เป็นห้องโดยสารของเครื่องบิน ที่นั่งว่างเปล่า หน้าต่างมืดสนิท อากาศข้างในแน่นและหนาวจัด เสียงประกาศจากลำโพงในเครื่องดังขึ้น เที่ยวบินสุดท้ายสู่ความทรงจำกำลังจะออกเดินทาง โปรดนั่งประจำที่และอย่าลืมสิ่งที่เธอเลือกจะจดจำ เธอหันซ้ายขวา บนที่นั่งข้าง ฮ่าฮ่าเขานั่งอยู่ที่นั่น ใบหน้าซูบซีด ดวงตาคล้ำลึก ริมฝีปากแห้งแตกราวกับศพ เขาหันมาช้า ฮ่าฮ่ามองตรงมาที่เธอ เธอไม่ควรฟังเทปนั่น เธอไม่ควรจำฉันอีก เครื่องบินเริ่มสั่น ไฟกระพริบในห้องโดยสาร เสียงเครื่องยนต์คำรามเหมือนคำสาปที่กำลังตื่นขึ้น เธอพยายามลุกหนี แต่ขาเหมือนถูกตรึงไว้ มือของเขาเอื้อมมาจับแขนเธอแน่น ฉันอยู่ที่นี่เพราะเธอยังเรียกฉันกลับมา ทุกปีทุกข้อความเธอคือคนเปิดประตูให้ฉันเอง เสียงระเบิดดังก้อง หน้าต่างของเครื่องบินเปิดออก แรงลมดูดทุกสิ่งออกสู่ความมืด แต่เขายังจับเธอไว้แน่น เธอกรีดร้อง พยายามสะบัดแขน แต่ยิ่งดิ้นหน้าของเขายิ่งเปลี่ยนไป ผิวหนังเริ่มหลุดลอก ดวงตากลายเป็นโพรงลึก เสียงของเขากลายเป็นเสียงกรีดร้องสองเสียงซ้อนทับกัน เธอเลือกความทรงจำแทนการปล่อยวาง งั้นก็อยู่ด้วยกันไปตลอดกาล ภาพตรงหน้าเริ่มบิดเบี้ยว เสียงแตกกระจายเหมือนคลื่นรบกวน โลกทั้งใบหายวับไปในเสี้ยววินาที เธอลืมตาขึ้น พบว่าตัวเองอยู่ในห้องของตัวเอง บนเตียง เหงื่อท่วมตัว นาฬิกาบนผนังแสดงเวลา 12:07 น. AM โทรศัพท์วางอยู่ข้างเตียง หน้าจอปิดสนิท ไม่มีสายที่โทรเข้า ไม่มีข้อความเสียงใด ฮ่าฮ่าเธอหยิบมันขึ้นมาตรวจสอบ กล่องข้อความว่างเปล่า แต่มีแอปหนึ่งปรากฏขึ้นมาใหม่ ไอคอนสีดำไม่มีชื่อ เธอแตะเปิด หน้าจอเปลี่ยนเป็นสีมืด แล้วเสียงก็ดังขึ้น เรายังไม่จบกันนะ เจอกันใหม่ปีหน้า หน้าจอดับ โทรศัพท์รีสตาร์ทตัวเอง เธอมองไปรอบห้อง ลมหายใจยังสะดุด แล้วเธอก็สังเกตเห็นบางอย่าง ใต้เตียง มีกล่องเหล็กใบเล็กวางอยู่ ฝาปิดแง้มออกเล็กน้อย เหมือนกำลังรอให้เธอเปิดอีกครั้ง เธอไม่กล้าขยับเข้าใกล้กล่อง แต่มันอยู่ตรงนั้น ใต้เตียงของเธอ เหมือนมันมาอยู่ที่นั่นตั้งแต่ต้น แค่เธอไม่เคยเห็นหรือไม่กล้ามอง แสงจากหน้าจอโทรศัพท์กระทบกล่องนั้น โลหะเย็นวาว มีรอยขีดข่วนเหมือนเคยถูกฝังหรือขูดกับบางอย่าง ฝาเปิดแง้มเล็กน้อย เธอค่อยๆขยับเข้าใกล้ หัวใจเต้นจนแน่นอก ลมหายใจแผ่วเบา ทุกเสียงในห้องเงียบสนิท มือของเธอเอื้อมไปช้า ฮ่าฮ่า แต่ที่ฝากล่อง แล้วเปิดออก ภายในมีเทปอีกม้วนหนึ่ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่เทปเสียง มันเป็นฟิล์มกล้อง ขดแน่นอยู่ในกระป๋องเก่า ฮ่าฮ่า ฉลากซีดจนอ่านไม่ออก ข้างใต้ฟิล์มมีซองกระดาษแบน ฮ่าฮ่า เธอหยิบมันขึ้นมา ข้างในคือภาพถ่าย เป็นภาพของเธอ กำลังนอนหลับอยู่บนเตียง ในชุดที่เธอใส่เมื่อคืนนี้ ในมุมกล้องที่ไม่มีใครควรเข้าไปถ่ายได้ ภาพอีกใบ เธอยืนอยู่หน้าห้องใต้บันได ใบหน้าเธอซีดเหมือนคนไม่มีชีวิต และในเงาด้านหลังเธอ มีเงาชายคนหนึ่งยืนอยู่ แต่เงานั้น ไม่มีหน้า เธอขว้างภาพทิ้ง ฟิล์มหลุดมือกระเด็นกลิ้งใต้เตียง โทรศัพท์ของเธอสั่นอีกครั้ง หน้าจอปรากฏชื่อผู้โทร หมายเลขที่ไม่มีอยู่ในระบบ เธอไม่กดรับ แต่หน้าจอเปลี่ยนเป็นภาพ ภาพจากกล้องหน้า เธอเห็นตัวเอง เบื้องหลังเธอมีใครบางคนยืนอยู่ เขาไม่ขยับ แต่ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองกล้อง ไม่มีตา ไม่มีปาก มีเพียงรอยยิ้มที่แหวกกว้างเกินธรรมชาติ เสียงจากโทรศัพท์กระซิบ เธอเปิดประตูให้เอง ตอนนี้เธอคือคนใหม่ จู่ๆไฟในห้องดับวูบ ความมืดกลืนทุกสิ่ง เสียงฝีเท้าเดินใกล้เข้ามา ช้า หนักแน่น เธอพยายามขยับ แต่ร่างกายเหมือนกลายเป็นหิน ทำได้เพียงกลั้นหายใจฟังเสียงนั้นเข้าใกล้ขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า แล้วเสียงหยุดลง ตรงหน้าเตียงของเธอ เงามืดขยับ เหมือนกำลังนั่งลง แล้วกระซิบเบาๆข้างหูเธอ จำไว้ว่าเธอเป็นคนเลือกจำ แต่เธอไม่สามารถเลือกลืมได้อีกแล้ว เสียงหัวเราะแผ่วเบา เหมือนหัวเราะของเขา แต่แฝงด้วยเสียงของใครอีกคน ไฟเปิดขึ้น เธอตื่นขึ้นมาบนเตียงอีกครั้ง แสงอาทิตย์ลอดผ่านม่านหน้าต่าง เป็นเช้าวันใหม่ที่ดูปกติทุกอย่าง นาฬิกาแสดงเวลา 7:13 น. AM เธอหันไปมองรอบห้อง ไม่มีร่องรอยอะไรผิดปกติ ไม่มีกล่องไม่มีฟิล์มไม่มีภาพ แต่ในกล่องข้อความของโทรศัพท์ มีข้อความใหม่ที่ส่งมาตอนเที่ยงคืนตรง เจอกันใหม่ปีหน้าเวลาเดิม แล้วข้างล่าง แนบรูปภาพ เป็นภาพถ่ายของเธอ ยืนอยู่ข้างหลุมศพ หลุมศพที่เพิ่งขุดใหม่ ป้ายไม้ข้างหลุมเขียนชื่อของเธอเอง มือของเธอสั่น ภาพถ่ายที่แนบมากับข้อความนั้น เป็นภาพที่เธอไม่เคยถ่าย ไม่มีใครน่าจะถ่ายได้ พื้นดินในภาพยังชื้น กองดินยังไม่ถมเรียบร้อย เหมือนหลุมนั้นรออะไรบางอย่างอยู่ รอเธอ เธอลุกขึ้นทันที เดินตรงไปยังกระจกหน้าห้อง ใบหน้าที่สะท้อนกลับมาซีดขาวดวงตาลึกโบ ริมฝีปากซีดไร้สี เธอขยับเข้าใกล้ แต่ภาพในกระจกกลับไม่ขยับตาม ภาพสะท้อนยิ้มให้เธอ ไม่ใช่รอยยิ้มของเธอ แต่มันคือรอยยิ้มของเงาที่เธอเห็นในโทรศัพท์เมื่อคืน สายยาวผิดธรรมชาติ เธอก้าวถอยหลัง กระจกแตกทันที เสียงกระจกแตกราวกับเสียงกรีดร้อง เศษกระจกกระเด็นใส่ผิว แต่เธอไม่รู้สึกเจ็บ เลือดไม่ไหล เธอก้มมองแผล ขาวซีดเหมือนผิวของคนตาย เธอหันไปมองโทรศัพท์อีกครั้ง หน้าจอเปิดอัตโนมัติ มีคลิปใหม่ปรากฏขึ้น เธอกดเล่น ภาพในคลิปคือห้องของเธอเอง มุมกล้องสูงเหมือนถ่ายจากเพดาน ในคลิป เธอนอนอยู่บนเตียง ข้างๆ เตียง ชายคนหนึ่งยืนอยู่ในเงามืด ใบหน้าเบลอ แต่เธอรู้ว่าเป็นเขา ชายคนนั้นค่อยๆก้มลง กระซิบบางอย่างข้างหูของร่างในคลิป แม้คลิปจะไม่มีเสียง แต่ริมฝีปากเขาขยับเป็นคำเดียวกันซ้ำไปมา เธอพร้อมหรือยัง ภาพค่อยๆมืดลง ข้อความปรากฏบนหน้าจอ ทุกความทรงจำมีราคา และเธอชำระด้วยวิญญาณตัวเองแล้ว โทรศัพท์ดับสนิท เปิดไม่ติดอีกเลย เธอหยิบมันขึ้นมาเขย่า แต่ไม่มีปฏิกิริยาใด ฮ่าฮ่าจนกระทั่งมีเสียงข้อความเสียงดังขึ้น แม้ไม่มีการเปิดเครื่อง เสียงที่เธอจำได้ดี เสียงเขา เหมือนเมื่อวันนั้นในเที่ยวบินสุดท้าย ถ้าเธอฟังข้อความนี้อยู่เธอคือคนต่อไป เธอจะเป็นเสียงต่อไปของปีหน้า และใครก็ตามที่ยังไม่ลืมเธอจะได้ยินเธอคืนมา เสียงหัวเราะดังตามมา ก่อนเสียงจะกลายเป็นเสียงกรีดร้อง ยาวและเจ็บปวด เธอขว้างโทรศัพท์ทิ้ง แต่มันไม่ตกพื้น มันค้างอยู่กลางอากาศ เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นยึดมันไว้ แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในหัวของเธอ ไม่ผ่านหู แต่ดังในสมอง ประตูถูกเปิดไปแล้ว และเธอก็ไม่มีทางปิดมันได้อีก ภาพทุกอย่างรอบตัวเธอสั่นไหว เหมือนโลกทั้งใบกำลังบิดงอ เพดานหายไป กำแพงหลุดเป็นเงาดำ บ้านทั้งหลังกลายเป็นห้องโดยสารของเครื่องบินอีกครั้ง ที่นั่งว่างเปล่าเรียงกันยาว ประตูฉุกเฉินเปิดออก สายลมเย็นเฉียบพัดเข้ามา เธอถูกดึงเข้าห้องโดยสารนั้น โดยไม่มีใครแตะต้อง เธอพยายามกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงออกจากลำคอ เธอถูกผลักให้นั่งลง เข็มขัดนิรภัยรัดตัวเองอัตโนมัติ ไฟในเครื่องหรี่ลง เสียงจากลำโพงดังก้อง ยินดีต้อนรับผู้โดยสารใหม่สู่เที่ยวบินแห่งความทรงจำ ปีหน้าเธอจะโทรกลับเพื่อส่งเสียงต่อไป หน้าต่างเครื่องบินปรากฏภาพบ้านของเธอ คนในละแวกนั้นเดินไปมาอย่างไม่รู้เรื่อง ไม่มีใครเห็นเครื่องบินลำนี้ ไม่มีใครได้ยินเสียงกรีดร้องของเธอ เธอก้มลง พบเทปม้วนใหม่วางอยู่บนตัก ไม่มีป้ายไม่มีวันเวลา มีเพียงข้อความสั้น ฮ่าฮ่า เขียนด้วยลายมือของเธอเอง อย่าฟังมันเว้นแต่เธอพร้อมจะหายไปตลอดกาล มือของเธอสั่นไหว เทปบนตักเหมือนหนักขึ้นทุกวินาที ราวกับว่ามันไม่ได้ทำจากพลาสติก แต่มันอัดแน่นไปด้วยเสียงวิญญาณและความทรงจำต้องห้าม เธอพยายามหลับตา ไม่อยากเห็นมัน ไม่อยากรับรู้ แต่เสียงจากลำโพงในเครื่องบินดังขึ้นอีกครั้ง ม้วนนี้คือเสียงของเธอ เธอจะได้ยินสิ่งที่เธอกำลังจะกลายเป็น ห้องโดยสารสั่นสะเทือน เพดานเผยอเปิดออก ภาพตรงหน้าเปลี่ยนจากเครื่องบิน กลายเป็นทางเดินแคบๆในบ้านของเธอเอง เธอนั่งอยู่บนเก้าอี้ในมุมมืดของห้องใต้บันได รอบตัวเต็มไปด้วยเทปนับสิบวางเรียง แต่ละม้วนมีชื่อเขียนไว้ด้วยลายมือของคนที่แตกต่างกัน แต่ชื่อของเธออยู่บนเทปล่าสุด วางอยู่กลางกองเหมือนเป็นมงกุฎของความทรงจำ จากเงามืดด้านหนึ่ง เงาร่างของเขาปรากฏขึ้นอีกครั้ง ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ร่างกายของเขาผิดสัดส่วน คอหักเอียงดวงตาทั้งสองกลวงลึก แต่ริมฝีปากยังยิ้มอยู่ยิ้มแบบที่ไม่ควรจะเป็น เขาเดินช้าๆเข้ามาหา นั่งลงข้างเธอ แล้วพูดด้วยเสียงสองเสียงซ้อนกัน จำได้ไหมว่าเธอเคยถามฉันก่อนขึ้นเครื่องว่า ถ้ามีโอกาสกลับมาได้อีกครั้งฉันจะทำอะไร เขาหัวเราะ เสียงหัวเราะนั้นแทรกไปด้วยเสียงกรีดร้องเบา ฮ่าฮ่า ฉันบอกว่าจะกลับมาหาเธอ และตอนนี้เธอก็อยู่กับฉันแล้ว เธอพยายามลุกหนี แต่ขาเหมือนถูกตรึงด้วยเงาดำ บางอย่างกำลังพันรอบข้อเท้าเธอ เย็นเฉียบหนักและแน่น เธอมองรอบห้อง ผนังเริ่มเผยให้เห็นข้อความหลายร้อยบรรทัด ขีดด้วยลายมือซ้ำ ฮ่าฮ่า ขอแค่ไม่ลืม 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 เสียงจากเทปเล่นเองโดยที่เธอไม่ได้กด เป็นเสียงของเธอเอง พูดด้วยน้ำเสียงที่เธอไม่เคยได้ยินจากตัวเองมาก่อน ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าการจำใครไว้มันอาจกลายเป็นการกักขังเขาไว้ที่นี่ และเธอก็จะติดอยู่กับเขาไปตลอด เขาค่อยๆเอื้อมมือมายื่นเทปให้เธอ เสียงกระซิบก้องเต็มห้อง รับไว้สิ ถึงเวลาบันทึกเรื่องราวของเธอบ้างแล้ว เธอเอื้อมมืออย่างช้า ฮ่าฮ่า นิ้วแตะเทป ทันใดนั้นทุกอย่างรอบตัวหยุดนิ่ง ความมืดรอบตัวหยุดไหล เสียงเงียบ ภาพตรงหน้าแข็งค้างราวกับภาพถ่าย แล้วเสียงบางอย่างแทรกเข้ามา ไม่ใช่เสียงของเขา แต่เป็นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่ง อ่อนโยนแต่หนักแน่น อย่าให้เขาพาเธอไป ยังมีเวลา เธอหันตามเสียง แสงสว่างจางๆปรากฏขึ้นที่ปลายห้อง มีเงาผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น หน้าตาไม่ชัด แต่ดูคุ้นอย่างประหลาด ถ้าเธอเชื่อฉันทิ้งเทปนั่น เดินเข้ามาหาฉันแล้วเธอจะออกไปได้ เขาเริ่มขยับ ส่งเสียงคำรามต่ำ ฮ่าฮ่า มือที่ยื่นเทปให้กลายเป็นเงาดำยืดยาว พุ่งเข้าหาเธอ เธอหลับตา หอบหายใจ แล้วตัดสินใจโยนเทปทิ้งสุดแรง เทปกระแทกพื้น แตกออกเป็นเสียง และทันใดนั้นแสงจากปลายห้องก็สว่างขึ้นจนแสบตา เธอก้าวเข้าไปหาแสงนั้น ร่างเธอเบาขึ้น เสียงกรีดร้องของเขาดังก้องตามหลัง ก่อนจะค่อยๆจางหายไป เธอลืมตาอีกครั้ง พบว่าตัวเองยืนอยู่หน้าบ้าน ในชุดนอน พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ไม่มีกล่องไม่มีเทปไม่มีเงา โทรศัพท์ของเธออยู่ในมือ ไม่มีสายเข้าไม่มีข้อความ แต่ภาพถ่ายที่แนบมากับข้อความเมื่อคืน ยังคงอยู่ เธอยืนนิ่งอยู่หน้าบ้าน แสงเช้าสาดส่องผ่านม่านเมฆ แต่แสงนั้นไม่อุ่น กลับเย็นชาอย่างประหลาด โทรศัพท์ในมือยังแสดงภาพถ่ายเดิม เธอยืนอยู่ข้างหลุมศพของตัวเอง ป้ายไม้ยังคงเขียนชื่อตัวเธออย่างชัดเจน เธอกดลบ แต่ระบบขึ้นข้อความ ไม่สามารถลบได้ มือเธอสั่น นิ้วแตะซ้ำอีกครั้ง ข้อความเดิมปรากฏขึ้นอีก ข้างล่างมีปุ่มใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ปุ่มสีแดง เขียนว่า ยอมรับชะตากรรม เธอไม่กล้าแตะ ก้าวถอยหลังสองก้าว โทรศัพท์ดับเองทันที หน้าจอกลายเป็นสีดำ แต่ยังคงแสดงภาพสะท้อนหน้าของเธอ ใบหน้าในจอไม่ได้ยิ้ม แต่ร้องไห้ เธอไม่ได้ร้อง แต่ภาพในจอมีน้ำตาไหล ดวงตาบวมแดงริมฝีปากซีด เธอหลุดเสียงสะอื้นโดยไม่รู้ตัว เสียงฝีเท้าจากในบ้าน ช้า หนัก ใครบางคนหรือบางอย่างกำลังเดินออกมาหาเธอ ประตูบ้านเปิดออก ช้า ฮ่าฮ่าเสียงบานพับครางเหมือนมีอะไรขูด ในเงาที่มืดมิดของประตู เธอเห็นร่างของเขา ยืนอยู่ แต่นี่ไม่ใช่เขาแบบที่เธอเคยรู้จัก ร่างผอมแห้งเหมือนโครงกระดูกเคลื่อนไหว ผิวหนังซีดขาวจนเกือบโปร่งแสง ดวงตาว่างเปล่าราวกับไม่มีจิตสำนึก เขาเดินช้าๆออกมาบนเฉลียง ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีลมหายใจ เธอก้าวถอยอีก แต่ร่างนั้นพูดขึ้น เสียงแหบพร่าเหมือนหลุดมาจากเครื่องเล่นเทป ฉันกลับมาเพราะเธอไม่ยอมลืม เธอเปิดประตูให้เอง และตอนนี้มันเปิดอยู่ตลอดไป เขายกมือขึ้น ชี้ไปที่โทรศัพท์ในมือเธอ มันเปิดหน้าจอเองอีกครั้ง มีคลิปวิดีโอใหม่ปรากฏขึ้น เธอกดเล่น ภาพจากกล้องวงจรปิดในสนามบิน วันก่อนเกิดเหตุเครื่องตก เขายืนอยู่กับชายแปลกหน้าในชุดสูทดำ พูดคุยกันเงียบ ฮ่าฮ่าชายคนนั้นหันมามองกล้อง ใบหน้าว่างเปล่า ไม่มีตาไม่มีจมูกไม่มีปาก เพียงผิวเรียบลื่น เหมือนหน้ากากที่ยังไม่ได้แกะ คลิปตัดไปภาพเครื่องบินลำนั้น ก่อนจะทะยานขึ้นฟ้า เสียงคำรามของเครื่องยนต์ ตามด้วยเสียงสุดท้ายจากห้องนักบิน ระบบขัดข้องเรากำลังลงฉุกเฉิน แล้วเสียงก็ขาดหาย เธอมองหน้าจอ ภาพตัดกลับมาเป็นภาพเธอ ยืนอยู่หน้าโลงศพ ในงานศพของเขา แต่สิ่งที่ผิดปกติคือ ทุกคนในภาพหันหลังให้กล้อง ไม่มีใครหันมา ยกเว้นเธอ เธอในภาพจ้องตรงไปยังกล้อง ใบหน้าเปื้อนน้ำตา แต่ปากยิ้ม รอยยิ้มเดียวกับในกระจกเมื่อคืน โทรศัพท์สั่นอีก มีข้อความใหม่เข้ามา ปีหน้าจะไม่มีใครรับสาย เพราะเธอคือผู้ส่งเสียงต่อไป เธอมองขึ้น เขาไม่อยู่ตรงเฉลียงแล้ว เงียบ เหมือนไม่มีใครเคยยืนอยู่ตรงนั้น แต่ประตูยังเปิดอยู่ ภายในบ้านมืดสนิท เธอก้าวเข้าไปอย่างช้า ฮ่าฮ่าลมหายใจถี่ขึ้น รอบตัวเย็นเฉียบจนลมหายใจกลายเป็นไอ ห้องนั่งเล่นยังเหมือนเดิม แต่มีบางอย่างเปลี่ยนไป บนโต๊ะวางเครื่องเล่นเทป เทปม้วนใหม่รออยู่ ม้วนสีดำไม่มีฉลาก เธอรู้ว่า ครั้งนี้เธอไม่ใช่ผู้ฟังอีกต่อไป บางครั้งความทรงจำที่เรายึดมั่น ก็อาจกลายเป็นพันธนาการที่ฉุดเราจากความจริง การไม่ยอมปล่อยมือจากอดีต อาจเปิดประตูให้บางสิ่งกลับมา ไม่ใช่เพื่อเยียวยา แต่เพื่อดึงเราให้จมลึกลงไปอีก เสียงจากอดีตอาจไล่ล่าเรา แต่มันคือการเลือกของเราที่เปิดประตู คุณเคยไหม คิดถึงใครบางคนจนรู้สึกว่าเขายังอยู่ตรงนี้ เคยไหมที่รู้สึกว่าความทรงจำมันหนักเกินไป คอมเมนต์บอกเราด้านล่าง ว่าอะไรคือความทรงจำที่คุณไม่เคยลืม และคุณยังอยากเก็บมันไว้หรือพร้อมจะปล่อย ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับที่กระตุกหัวใจและสะกิดจิตใต้สำนึกแบบนี้ ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้ เพื่อให้เรารู้ว่าคุณอยากฟังเรื่องต่อไปแบบไหน และที่สำคัญที่สุด กด Subscribe ช่องของเรา เพราะทุกสัปดาห์จะมีเรื่องราวใหม่ที่คุณไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน เราเล่าให้ฟังคุณตัดสินใจว่าจะเชื่อหรือไม่ ช่องนี้สำหรับคนรักเรื่องเล่า ที่กล้าเปิดประตูแล้วฟังเสียงจากอีกด้านหนึ่ง อย่าลืม กด Subscribe แล้วคุณจะไม่พลาดทุกตอนของจักรวาลเรื่องเล่าที่คุณไม่เคยลืม แล้วพบกันในตอนหน้า ที่เสียงอาจมาจากคุณก็ได้